เป็นช่วงเวลาที่ประชาชนจะเดินทางสัญจรกลับภูมิลำเนานะฮะ แล้วก็อาจจะมีการพาครอบครัวไป ท่องเที่ยวก่อให้เกิดการความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุทางถนนนะครับ สูงกว่าปกติ ในช่วงเวลาดังกล่าว จังหวัดสระบุรีจึงมีเป้าหมายในการดำเนินการในการลด จำนวนครั้งของการเกิดอุบัติเหตุจำนวนผู้เสียชีวิต และผู้บาดเจ็บนะครับให้ลดน้อยลงเมื่อเทียบกับ สถิติ 3 ปีย้อนหลังในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมานะฮะ ครั้งของอุบัติเหตุและจำนวนผู้เสียชีวิตผู้บาดเจ็บให้ลดลงนะครับ ซึ่งการดำเนินการดังกล่าวก็จะต้องไปควบคู่ไปกับมาตรการนะครับโควิด -19 หรือโคโรนา 2019 นี้ด้วยครับซึ่งวันนี้ก็จะมีประเด็นที่เราจะหารือกันนะครับภาคเอกชนองค์กรการกุศลต่างๆนะครับอาสาสมัครมูลนิธิ นะครับและหวังนี้นะครับดังเช่นที่ดำเนินการมาในทุกๆช่วงเทศกาลที่ผ่านมาครับขอร่วมกับทุกท่านได้เปิด ศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาล
ต่อไปเดี๋ยวขอ
ขอเปิดนี่
เปิด รับชม PowerPoint นะครับ
ชม เอาเลย
ครับก็นำเรียนข้อมูล3อำเภอ111ตำบลมีถนนที่ผ่านนะครับทั้งพหลโยธินมิตรภาพสระบุรี หล่มสักแล้วก็สุวรรณศรนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นถนนนะครับ สถิติที่ ในการรณรงค์ปีนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของค่าเฉลี่ย3ปีนะครับ ที่เราจะเอามาคิดนะครับในเรื่องปีนี้ก็จะเป็น60 61แล้วก็นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวชี้วัดนะครับที่จะต้องมาดำเนินการนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของจำนวนครั้งนะครับ ปีนี้ก็มีทั้งเรื่องทั้ง5เสาหลักทั้งด้านสังเกตการ ด้านถนนและด้านพยาเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุ83จุดนะครับ ก็มีการจะทำข้อมูลไว้เรียบร้อยแล้วนะครับมีการ ทางหลวงนะครับก็จะมีการทั้งปิดจุดกลับรถนะครับที่ทางหลวงหมายเลข1นะครับจำนวน3แล้วก็มีการเปิดช่อง เตรียมการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนของจังหวัดครับ
เกิน6รายนะฮะ ผู้บาดเจ็บก็ต้องไม่เกิน22ใช่ไหมฮะอันนี้เป้าปีนี้ป่ะ ตัวนี้นะตามนี้นะโอเคผู้เสียชีวิตนะครับไม่ควรเกิน6รายนะครับย้ำนะครับผู้บาดเจ็บ22นะครับ
ตามนี้ครับ